สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่วันนี้เรากลับมาพบกับน้องอันนาและพ่อโจ๊กอีกแล
ใช้
วห่างหายกันไปนานเลยนะใช่ไหมหลายหลายวันเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับวันนี้น้องอันนามีสิ่งที่ชอบที่สุดจะมารีวิวใช่ไหม
่ ใช่ ก็คือ
ก็คือ
การ์ดวงบา
โอ้การ์ดวงบัสเหรอ
ใช่
ต้องบอกว่าเล่าให้ฟังก่อนว่าการ์ดนี้ได้ที่ไหนมา
ได้มาจากที่เซเว่นโก
ที่เซวันโกก็คือวันนั้นเราไปเซวันโกเพราะว่าอันนารู้ว่าจะมีร้านขายใช่ปะเออแล้วเราเดินกันกี่ซอย
สี่ซอย
สี่ซอยเดินทุกซอยเลยนะที่มันเป็นโซนแบบขายเสื้อผ้าขายของแบบ
ใช่ กระจุกกระจิก
เออกระจุกกระจิกแล้วเราไปเจอซอยสุดท้ายก่อนกลับบ้านโอ้โห
ใช่ ก็คือซอยริมขวาเลย
คือถ้าเราถอดใจเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้วเนอะใช่ไหมอ่ะวันนี้อันนาจะมาเปิดให้ดูว่าการ์ดบัสเป็นยังไงบ้างไหนหน้ากล่อง
ใช่ ใช่ แล้วกล่องมันจะมีสองด้านแล้วก็ด้านนี้
อ๋อเนี่ยบัสมีกี่คน
มี12 ค
12 คนนะอ่ะโอเคพ่ออยากเห็นข้างในอะนะดูให้หน่อยเปิดให้หน่อย
น
เออ วันนี้อันนี้อันนาเอาไปโรงเรียนมาแล้ววันหนึ่งใช่ป่ะ
อืม ใช่
อืม
การ์ดมีเพื่อนให้บ้างด้วย
อ่าเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนก็ชอบเหมือนกันนะใช่ป่ะ
ใช่
วงบัส อันนาท่องแบบชื่อได้12คนเลยไหม
ได้ทั้งหมดเลยแต่นะค่อยท่องนี่
นะนี่เดี๋ยวเราขอวางตรงพื้นนี้ละกันนะ
ขอกระจุยกระจายแป๊บนึงนะคะการ์ดเยอะมาก
<laughs> โอเคโอเค
นี่มี ขอรีวิวสติกเกอร์ก่อนสละการนะ
อ่าอ่าอ่า ไหนอะ
สติกเกอร์อยู่นี่
เนาะมีสติกเกอร์ด้วยเหรอนี่เหรอนี่คือสติกเกอร์ที่มันอยู่ในกล่องนะ
ค่ะ
โอ้ยมันมีหลายใบเหมือนกันนะใช่ปะ
ใช่มันมีหลายใบ
อืมแต่ว่าอันนายังไม่ได้แกะไปใช้เลย ใช่ไหม
ใช่
จะเอาไปติดที่ไหนไหม
เอาไปติดที่
อม
บัตรประจำตัว
อ๋อบัตรประจำตัวอ๋อโอเคโอเคอ่ะ
เรามารีวิวการ์ดกัน
นี่ตอนนี้เราขอวางที่พื้นนะ
คือมันเยอะมากเลยอ่ะ
เออ มันเยอะนะ
ให้นาลี
มีใครบ้างแนะนำพ่อให้รู้จักหน่อย
เอาคนแรกเลยนะ อลัน
ไหนนี่คืออารัน
ค่ะ
อ๋ออารัน
ต่อไป
มีใครอีก
หยิบการ์ดมาคิด
ไหนโอเคมาคิด
แล้วก็
อืม เขามีชื่อที่การ์ดปะ
เขามีชื่อตรงแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นแบบนี้จะมี
อ๋อนี่ชื่อนี่คือใคร
ฮาร์ส
ฮาร์ดเหรออ๋อ ฮาร์ด2003
ก็คือเกิด
เกิดปี2003แต่อันเนี้ยบางคนไม่มีนะใช่ปะ มีใครอีก โอ้นี่การ์ดรวมเหรอการ์ดรวม
บัตรร่วม แล้วก็
การ์ดรวมวง BUS นะ Because of you I shine นี่คือ
ไทย ไทย
ใครนะ
ไทย
ไทย
คุณพล
ขุนพลอ๋อขุนพล มีใครอีกเนาะ
คิมจิงวุ
คิมจิงวุฒนี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ใคร
พิวัสุ
พิมพ์วัสสุ พ่อว่าหน้าตาหลายๆคนคล้ายๆกันหมดเลยนะพ่อนั้นแยกไม่ออกนะเนี่ย
คอปเปอร์
คอปเปอร์อ๋อนี่คือคอปเปอร์นะครับ
มีใครอีกนะ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีใครอีก
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้คือสิ่งที่อันนาแบบชอบมากช่วงนี้นะ
ภูทชัยกับจางที
นี่คือใคร ไหนคนไหนคือพุทธชัย
คนนี้
พุทธชัยแล้วก็นี่
จางที
อ๋อ ครบ12ยังเนี่ย ครบ12ยังเอ่ย
ฮัทไปหรือยังฮัท
ฮาไปแล้วไงเมื่อกี้ไง
อ้าว
เมื่อกี้
เน็ก
นี่อ่ะนี่ล่ะเน็ก
เน็ก เน็กเน็ก
อ๋อเน็กนี่เน็กเน็ก
คอปเปอร์ไปแล้ว
เน็กนี่ แล้วอันนี้ล่ะ นี่ล่ะ
คุณพล
อ๋อขุนพล บางบัตบางการ์ดก็มีชื่อนะนี่ขุนพลเหมือนกันใช่ป่ะ มีชื่อเหมือนกัน
บางอันเพื่อนให้มาด้วย
นี่ อันนี้คือมาร์คคิด
เมื่อกี้
มีชื่อ
อันนี้พุทธชัย
พุทธชัย นี่อ่ะอลันเหรอ
อลัน
ใช่ปะชื่ออลันปะเนี่ย
ใช่ อันนี้เอเอดูเอเอ
อ๋อนี่ เอเอเหรอ
เอเอ
เอเอ
คอปเปอร์ไปแล้ว
อ๋อโอเค
นี่คือการ์ดของมันทั้งหมด
อ่ะเก็บใส่กล่องกันดีกว่า
บ้าง
มาเก็บใส่กล่องกัน
วิธีเก็บของนะคือต้องเก็บ
อ่ะเก็บเรียงกันให้เรียบร้อย ทั้งหมดนี้ก็คือการ์ดวง BUS นะนี่คือกล่องนะกล่องก็น่ารักนะ
การ์ดวงบาลแล้วก็การ์ดซันสุด้วย
โอเคอ๋อมีรวมการ์ดซันสุมาด้วยที่ได้จากซื้อขนมซันสุใช่ปะ
ใช่
กล่องนี้ราคากี่บาทจำได้ปะ
80 บาท
80 บาทมีการ์ดทั้งหมด96ใบ
มีการ์ดอยู่60แล้วก็สติกเกอร์36
อ๋ อโอเคนี่เขาเขียนไว้ การ์ดมี60นะแล้วก็มีสติกเกอร์36 36ใบก็เป็น96
โอเคอันนี้ใส่กัน
โอเคโอเคอ่ะโอเคนี่ก็คือรีวิวการ์ด BUS ของน้องอันนานะครับนะฝากทุกคน กดติดตามใครเป็น FC วง BUS เราเรียกว่าอะไรนะ
บีอาร์
BUS นะฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย